สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรคู่คี่หลักหน่วยล่างนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับสถิติก็ถือว่าเข้าดีเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับเมื่อกี้ก็ลง10ล่างไปแล้วคราวนี้เราจะมาดูหลักหน่วยกันบ้างนะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับคู่คี่ก็อยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับมาดูงวดแรก นะครับสูตรคำนวณได้เลข1นะครับ ดังนั้นในงวดถัดไปนี่หลักหน่วยล่างจะต้องเป็นเลขคี่นะครับเพราะ1เป็นเลขคี่ผลรางวัลออก91นะครับ1ก็เป็นเลขคี่ก็ถูกนะครับเป็นงวดแรกเลยนะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลข4เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัล ออก85นะครับ85งวดนี้เป็นเลขคี่ผิดไปงวดหนึ่งนะครับโทษทีเนาะ นะผิดไปงวดหนึ่ง ผิดไปงวดหนึ่ง เอามาดูงวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข3นะครับ ผลรางวัลออก89นะครับ หลักหน่วยนี้ก็เป็นเลขคี่นะครับก็ถูกต้องนะครับ เราต้องการหลักหน่วยที่เป็นเลขคี่นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข1นะครับเป็นเลขคี่ผลรางวัลออก61นะครับ1ก็เป็นเลขคี่ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้เลข1นะครับเป็นเลขคี่ผลรางวัลออก09 9เป็นเลขคี่ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข9นะเป็นเลขคี่ผลรางวัลออก43นะเลข3ก็เป็นเลขคี่ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข5นะครับเป็นเลขคี่ ออก79นะครับ9ก็เป็นเลขคี่ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลออก78 8ก็เป็นเลขคู่ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข4นะครับเป็นเลขคู่ ผลรางวัลออก90นะครับ0ก็เป็นเลขคู่ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข7เป็นเลขคี่นะครับ หลักหน่วยล่างเป็นเลขได้เลข9นะครับก็คือเลขคี่ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้เลข5นะครับเป็นเลขคี่นะครับ2ตัวล่างออก17นะครับเลข7เป็นเลขคี่ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะเป็นเลขคู่ ผลรางวัลออก60นะครับหลักหน่วยล่างก็คือเลข0เป็นเลขคู่ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะเป็นเลขคู่นะผลรางวัลออก42หลักหน่วยล่างเลข2เป็นเลขคู่ถูกต้อง งวดล่าสุดนะ งวดล่าสุดสูตรคำนวณได้เลข5นะครับดังนั้น หลักหน่วยล่างในงวดถัดไปมันจะต้องออกเป็นเลขคี่นะครับเพราะเลข5มันเป็นเลขคี่ และผลเลขท้าย2ตัวล่างออก31เห็นไหมครับหลักหน่วยล่างเลข1เป็นเลขคี่ ถูกต้องนะครับคู่คี่นี่ผมว่าหลายท่านก็เข้าใจอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องอธิบายนะครับ สถิตินะครับผมก็ เข้ามาก็ งวดที่หลุดไปนี่ผมจะไม่นับนะครับย้อนหลังไปก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับแต่ตั้งแต่งวดที่ออก89มานี่เข้ามายาวเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12งวดนะครับเท่ากันกับหลัก10เลยนะครับ แต่ย้อนหลังไปก็มีเข้าอยู่นะครับ ที่เหลือไปคำนวณดูเองนะครับมาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ ว่าคู่คี่หลักหน่วยล่างนะครับจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับจะคู่หรือคี่นะครับมาดูนะครับ เอาหลักพันบวกกัน2ครั้ง8 8 16บวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก3บวก1บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข4บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข8บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข6เท่ากับ16นะบวก3ได้19 19บวก1 20 20บวก4ได้24 24บวกอีก8ได้32 32บวกอีก6เป็น38ได้เลข8นะครับ ดังนั้นตัวเลขงวดใหม่นะครับ ได้เลข8เป็นเลขคู่นะครับ เมื่อกี้ก็งั้น หน่วยล่างได้เลขคู่ก็จะมี0 2 4 6 8นะครับ ก็จะมีอยู่5ตัวเหมือนกันนะครับ จะเอาไปจับคู่กับหลัก10ก็ได้นะครับ หลัก10ที่ผมลงให้ไปเมื่อสักครู่นะครับหลัก10ล่างมันจะได้เลขคี่ ถ้าเอามาคู่กับหลักหน่วยเนี่ยผมจะจับคู่ให้ดูนะครับ หน่วยล่าง ได้เลขคู่ก็0 2 4 6 8นะครับ เอาทั้งสองแนวทาง จับคู่กันนะ <laughs> จับคู่กัน นะครับ มีทั้งหมด5 5 25นะครับ 1 1 0 1 2 1 4 1 6 1 8นะครับ 30 32 34 36 38 50 52 54 56 58นะ70 72 74 76 78ตัวสุดท้าย9 90 92 94 96 98อันนี้ผมนำคู่คี่หลัก10มาจับคู่กับคู่คี่ หลักหน่วยนะครับ ก็อาจจะได้ตัวเลขเยอะ นะครับ25ชุดตรงนะครับ แต่นะครับจะมาหรือไม่รอดูในวันที่สลากออกนะครับอันนี้ผมลงสูตรคู่คี่เท่านั้นนะครับ แค่อธิบายให้เห็นภาพนะครับว่าถ้าเอาหลัก10ที่ได้เลขคี่มาจับคู่กับหลักหน่วยเลขคู่ ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ ที่เหลือท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาเทียบ10ล่างหน่วยล่างอีกทีนะครับว่า ตัวไหนนะครับ คือตัวที่ท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคู่คี่10ล่างหน่วยล่างก็จบไปนะครับ10ล่างหน่วยล่างก็จบไปนะครับ ที่เหลือนะก็จะเป็นสูตรอื่นนะครับ ก็มีสูตรใหม่ที่ผมเตรียมไว้อีกหลายสูตรนะครับ ก็รอติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ